สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกในช่วงแรกของเดือนกันยายน ซึ่งโดยตลอดมานั้น ก็มีข่าวมากมาย เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา นะครับ ภายใต้การนำพาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็หลายๆเรื่องหรือว่าเรื่องส่วนใหญ่นั้น เกี่ยวกับพฤติกรรม ของสหรัฐอเมริกา ต่อประเทศต่างๆทั่วโลก ทั้งมิตร แล้วก็ศัตรู สร้างความปั่นป่วนให้กับสังคมโลก เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องการขึ้นภาษีศุลกากร ในเรื่องการคว่ำบาตรมิตรประเทศต่างๆในเรื่องการบีบบังคับประเทศต่างๆให้ปฏิบัติตาม แล้วก็หลายๆประเทศก็ต้องปฏิบัติตาม หลายๆประเทศก็พยายามที่จะรวมตัวกัน นะครับในการที่จะช่วยตัวเองร่วมกันช่วยตนเอง ต่อต้านพฤติกรรมและการคุกคามหรือการบีบบังคับต่างๆของสหรัฐอเมริกา กันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะก็ก็ต้องทำกันไป แต่ในขณะเดียวกันนั้น ประเด็นปัญหาของสหรัฐอเมริกา จัดได้ว่ามิได้มาจาก ภายนอก จีนอาจจะท้าทายสหรัฐอเมริกา รัสเซียอาจจะไม่เกรงกลัวสหรัฐอเมริกา เกาหลีเหนือ ก็อาจจะเป็นเด็กเกเร แต่รวมๆกันแล้วนั้น ไม่มีประเทศใดในโลกนี้หรือกลุ่มประเทศใดในโลกนี้เนี่ยสามารถที่จะคุกคาม แล้วก็บ่อนทำลายสหรัฐอเมริกาได้ อย่างจริงจังแล้วก็เต็มที่ เพราะสหรัฐอเมริกานั้น ร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดแสนยานุภาพทางการทหารก็ เป็นเลิศของโลก มีอิทธิพลต่างๆมากมาย แล้วก็มีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เอื้ออำนวย เพราะว่าตั้งอยู่ท่ามกลางสองมหาสมุทรคือแปซิฟิกกับแอตแลนติก เพราะฉะนั้นภัยคุกคามทางกายภาพโดยตรง ต่อสหรัฐอเมริกาจากต่างประเทศนั้น มันก็เป็นไปได้ค่อนข้างลำบากหรือไม่ง่าย จะต้องมีจรวดระยะไกลมาเป็นหลายๆพันกิโล หรือจะต้องเสื่องเรือรบมาขึ้นที่ฝั่งอเมริกาก็ต้องมาหลายพันพันกิโลเช่นกันนะฮะอเมริกาก็ค่อนข้างจะเป็นป้อมปราการที่ค่อนข้างจะปลอดภัย แล้วก็มีพละกำลังในการที่จะป้องกันตัวเองได้ จัดได้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะคุกคามสหรัฐอเมริกาได้อย่างจริงจัง แต่ประเด็นปัญหา ที่สหรัฐอเมริกาได้ทำกับต่างประเทศนั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจาก การกระทำของต่างประเทศต่อสหรัฐอเมริกา ก่อน แต่ผมเห็นว่า เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจากภายในสังคมอเมริกันเสียเอง และความปั่นป่วนยุ่งเหยิงภายในสังคมอเมริกันนั้น มันก็รวมๆกันออกมาเป็นนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ที่จะไปบอกคนนู้นคนนี้บังคับคนนู้นคนนี้ให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างประเทศ ให้โลกอยู่กันร่วมมือกันอย่างสงบนั้น มันก็ต้องกลับมาเริ่มต้นที่ภายในสหรัฐอเมริกาเอง ซึ่งตอนนี้ ก็มีประเด็นปัญหาเรื่องสีผิว มีปัญหาเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง ล่าสุด ก็มีการฆาตกรรม นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถูกฆาตกรรมต่อหน้าศาลกำนัน แล้วก่อนหน้านั้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้ ก็มีผู้ร้ายคนหนึ่ง ไปยิง คนอเมริกัน ที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก ในโบสถ์ อย่างโหดเหี้ยมทารุณ แล้วก็มือปืนทั้งสองเนี่ย ก็เป็นคนอเมริกันผิวขาว ไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างคนผิวขาวคนผิวดำผิวดำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นคนผิวขาวว่ากันเอง ในขณะเดียวกันค่าครองชีพของอเมริกาก็สูงขึ้น เพราะภาษีมันสูงขึ้นสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาชิ้นส่วนเข้ามาที่อเมริกาเจอภาษีสูงมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิต ที่อเมริกาสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายประจำวันในการที่จะซื้อสินค้าจากต่างประเทศก็สูงขึ้น ต่างๆนานาเหล่านี้ แล้วก็ล่าสุดบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ก็เริ่มที่จะถอน หุ้นออกจากตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าไม่อยากเผชิญกับความขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ของราคาหุ้นก็เอาเงินออกมากองไว้ เพื่อซื้อพันธบัตรบ้างซื้อทองบ้าง ซื้อทรัพยากรธรรมชาติพวกแร่ธาตุต่างๆที่สำคัญสำคัญบ้าง หรือไม่ก็โยกย้ายเงินไปลงทุนในต่างประเทศ คู่ขนานกันไปนั้นทางรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เข้มงวดกับชาวต่างชาติ ไปตามล้างตามเช็ดบุคคลต่างชาติที่สงสัยว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหรืออยู่ ที่อเมริกาเกิน เวลาของวีซ่า ต่างๆล่าสุดก็ได้มีการไปจับกุม พนักงานเกาหลีใต้ ที่โรงงานของเกาหลีใต้ ในอเมริกา ในข้อหาว่าอยู่เกินวีซ่า รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ต้องส่งเครื่องบินหนึ่งลำไปขน ผู้คนเหล่านี้สามร้อยกว่าคน กลับสู่เกาหลีใต้ มันก็งุนงงกันไปหมดทั่วในเกาหลีใต้ว่าในเมื่ออเมริกาอยากจะให้เกาหลีใต้เข้ามาลงทุน เกาหลีใต้ก็ตอบสนองแต่อเมริกันก็มาดัดหลัง เรื่องการไป จ้ำจี้จ้ำไชในเรื่องของวีซ่งวีซ่าอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ทำอย่างทันทีทันควัน โดยไม่มีการเตือนไม่มีความอลุ่มอล่วยไม่มีความนุ่มนวลแต่อย่างไร นะครับเพราะว่าเป้าหมายอย่างเดียวคือใครเป็นชาวต่างชาติอยู่เกินวีซ่าใครลักลอบเข้าเมืองจะต้องขจัดไปให้หมด แล้วก็ทำอย่างรวดเร็ว รุนแรงในแง่ที่ว่าบุคคลเกาหลีใต้เหล่านี้เขาก็ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่ก็ไปใช้อะไรครับมีมีตราตัวตรวจเข้าไป ผูกมือเขาอะไรต่างๆที่ข้อมือเขาต่างๆเหล่านี้มันเป็นภาพที่ไม่ไม่น่ารัก ในขณะเดียวกันรัฐบาล โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ส่ง ทหารรักษาดินแดนไปตามเมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกามากขึ้น เพื่ออ้างว่าไปช่วยปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันโจรผู้ลงผู้ร้ายเหล่านี้ ดูผิวเผินมันก็ค่อนข้างจะดูดีว่ารัฐบาลกลางเอาใจใส่ต่อความเป็นไปในมลรัฐต่างๆแต่มองอีกแง่หนึ่ง มันก็เป็นการขยายอำนาจของรัฐบาลกลาง มันก็เป็นการรวบอำนาจเพิ่มอำนาจให้กับรัฐบาลกลางมากยิ่งขึ้น ลดความสัมพันธ์ของรัฐบาลของมลรัฐหรือว่าท้องถิ่นทั้งหลาย นะครับเรื่องของการกระจายอำนาจอะไรต่างๆเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในอเมริกานะวันนี้ถึงมีแต่ความยุ่งเหยิง เพราะคนคนเดียวก็อาจจะเป็นไปได้ ชื่อนายโดนัลด์ทรัมป์ แต่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรได้นั้น ก็เพราะเขามีฐานเสียง โดยเฉพาะพวกคนอเมริกันผิวขาวเพศชาย ชนชั้นกลาง แล้วก็นับถือศาสนาคริสต์ มีนิกาย หนึ่ง ที่ที่เรียกกันว่าพวก evangelist อะไรต่างๆเหล่านี้ ที่ค่อนข้างจะอะไรฮะตรงฉิง เห็นตรง แล้วก็ไม่ค่อยจะรุ่มรวยกับคนต่างผิวต่างศาสนาอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นและทั้งหมดเนี่ย โดยรวมๆกันนอกจากสร้างความยุ่งเหยิงภายในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นนโยบายต่างประเทศ ที่อเมริกาก็โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ก็ออกมาเล่นงานมิตรประเทศบีบคั้นบีบบังคับคว่ำบาตรพยายามที่จะให้ทุกประเทศเข้าแถวเดินตามอเมริกา จะแก้กันได้เนี่ยมันคงไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราชาวต่างประเทศหรือมิตรประเทศของสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องที่คนอเมริกันเองเขาจะต้องแก้ไขประเด็นปัญหาของเขาเอง นะฮะเขาจะต้อง ต่อกรกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ และกลุ่มคนที่สนับสนุนของเขาอยู่ ที่มีพฤติกรรมในการท้าตีท้าต่อย ไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่อลุ่มอล่วยไม่ค่อยจะให้เกียรติคนอื่น เราก็หวังว่าอเมริกานั้น มีผู้คนที่มีสติปัญญามีการศึกษามากมายมีความมั่งมีสีสุขโดยทั่วๆไปแล้วดีกว่าคนอื่นๆทั่วโลก ก็หวังว่าจะมีคนอเมริกันส่วนหนึ่งที่มีสติ แล้วก็มีความกล้าหาญ ที่จะร่วมกันออกมาต่อต้านพฤติกรรมที่ ไม่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีงามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ มันคงจะต้องมีการต่อต้าน ไม่ใช่เพียงแต่เข้าไปฟ้องที่ศาลเท่านั้นเอง แต่มันก็คงจะต้องมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วย เพื่อให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ในร่องในรอย เพื่อให้เขาได้ตระหนักว่าที่เขาได้บริหารประเทศมา ในการเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง ร่วมปีเนี่ย มันเป็นเรื่องของการทำลาย มากกว่าเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ เขาอาจจะยังขาดสติที่จะได้ทบทวนตัวเองมันก็ต้องมีคนไปบอกกล่าว คนที่จะไปบอกกล่าวได้ก็ต้องเป็นคนอเมริกันกันเอง เราก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Thank you.